แม่ครับ
อะไร
สัตว์อะไรที่พี่เอจิรากรชอบพูดถึง
เดาไม่ถูกเลยค่ะ
คำตอบคือม้าครับ มาละทั้งมาวันเวลา นี่แป๊บเดียวสองม้านะ
แค่นี้นะ
จริง
ลูกเหรอคะอุ้ยกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้ง
อุ้มให้ดูหน่อยแม่เร็ว
ไม่เอา กลัวแมว กลัวมันข่วนเอา คนเลี้ยงวาเลนไทน์
จ่ายตังค์ให้แม่ครับ
ขอบคุณค่ะ
แม่
ฮะ
ขอพันหนึ่งดิ
เผื่อ เผื่อ จะกินดีไหมเนี่ยยามาม่าเนี่ย
พันหนึ่ง
พันหนึ่งเลยอ่ะ
ใช่ฉันเป็นคนรักเดียวใจเดียวเว้ย
แล้วไม่มีสาวเลยเหรอคะ
นี่ไงครับสาวน้อย
อ๋อสาวน้อย
สาวน้อยมัฟฟิน
สาวน้อยชื่อมัฟฟิน
ครับ
หน้าอะไรเด็ก
อยู่กับสาว
ไงไงไง ไงจ้ะ เอาหางเขาสบายมากเลยเนี่ย ยุ่ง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  ทำไมมันน่ารักแบบนี้
แม่ กลับบ้านดีๆนะครับ บ๊ายบาย แม่ บ๊ายบาย แม่
เดี๋ยวจะได้ไม่ลืมอ่ะวันนี้
คิดมันไม่ยอมกินอ่ะ
ดีแล้วล่ะ